เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าเทศบาลเมืองลพบุรีเร่งประดับไฟฟ้าแสงสว่างโดยรอบพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชหลังจากที่ได้รับมอบหมายจากจังหวัดลพบุรีโดยนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าดำเนินงานให้สวยงามและสมพระเกียรติ หลังจากที่จังหวัดลพบุรีได้มอบหมายให้เทศบาลเมืองลพบุรีเข้าดำเนินการตกแต่งโดยรอบพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อรองรับการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2565 โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้เข้าดำเนินการในส่วนที่รับผิดชอบทันที โดยเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าได้เดินทางไปที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชพบว่ามีเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าเทศบาลเมืองลพบุรีได้เข้าดำเนินการประดับไฟฟ้าแสงสว่างโดยรอบพระบรมราชานุสาวรีย์อย่างสวยงามด้วยระบบไฟฟ้าหยดน้ำหลากสีตามต้นไม้ต่างๆโดยรอบบริเวณ ซึ่งแม้ว่าการดำเนินการยังไม่เสร็จสิ้นและเมื่อเวลาช่วงค่ำหลังจากที่เจ้าหน้าที่เปิดระบบไฟฟ้าบางส่วนก็จะมีประชาชนเริ่มเข้าไปชมความสวยงามของระบบไฟฟ้าบ้างแล้วนอกจากนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรีจะนำดอกไม้นานาชนิดเข้าไปตกแต่งเพิ่มเติมในช่วงใกล้วันจัดงาน โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่าหลังจากที่ได้รับมอบหมายจากจังหวัดลพบุรีในการเข้าตกแต่งบริเวณโดยรอบของพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชในช่วงของการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2565 ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้ประชุมคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการในการเตรียมความพร้อมในการดำเนินการเพื่อให้เกิดความสวยงามและสมพระเกียรติ ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้มีการประชุมคณะกรรมการการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2565 โดยในที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบตามข้อห่วงใยของคณะกรรมการโรคติดต่อให้ปรับรูปแบบการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแบบวิถีใหม่โดยเน้นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชให้ยิ่งใหญ่ ซึ่งกิจกรรมเทิดพระเกียรติประกอบด้วยการรณรงค์แต่งไทยของชาวจังหวัดลพบุรีตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 การจัดพิธีบวงสรวงและรำเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 และการเสวนาทางวิชาการ การประดับตกแต่งพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และโบราณสถานที่สำคัญในจังหวัดลพบุรี เช่นพระปรางสามยอด วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ บ้านหลวงรับราชทูต พระนารายณ์ราชนิเวศ เป็นต้น โดยจังหวัดลพบุรีได้มอบหมายให้เทศบาลเมืองลพบุรี ได้ประดับตกแต่งบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการในการเตรียมความพร้อม รวมทั้งการจัดเตรียมงบประมาณ ในการจัดตกแต่งบริเวณดังกล่าวให้สวยงามและสมพระเกียรติ โดยจะมีการตกแต่งด้วยไฟฟ้าแสงสว่าง ดอกไม้ ต้นไม้ ที่เทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนอกจากนี้ในบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งนี้ จะใช้เป็นสถานที่ในการรำเทิดพระเกียรติในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยทุกปีที่ผ่านมาจะมีพสกนิกรชาวจังหวัดลพบุรีเข้าร่วมรำเทิดพระเกียรติเป็นจำนวนมาก โดยเทศบาลเมืองลพบุรีก็พร้อมที่จะดำเนินการตกแต่งบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชให้สวยงามและสมพระเกียรติ
อย่าจอเปิดนะจะจอเปิดนะ มันฟ้าแดงๆด้วยกำลังสวยเห็นไหม แม่งมันติดไอ้หลอดไฟนั้นอันเดียวเห็นไหม
ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ